พร้อมทำยังอ่ะ
พอแล้วครับ
อ๋อทำไปแล้วสองข้อเหรอคะ
นี่ได้เก้า นี่ได้หก หกบวกสองเอาหกไว้จะคูขึ้นมาสองนะหกหกหกแล้วก็เจ็ดแปด แปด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  ได้แปด ได้ หก ได้เก้า สี่บวกสามเอาสี่ไว้จะคูขึ้นมาสามนับออกสี่สี่ก็ห้าหกเจ็ด ห้าบวกสองเอาห้าไว้จะคูขึ้นมาสองนับออกห้าแล้วก็หกเจ็ด เจ็ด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  สามบวกหกเอาหกไว้จะคูขึ้นมาสามนับตัวจากหกหกแล้วก็เจ็ด แปดเก้า ได้เจ็ด สามบวกเจ็ด เอาเจ็ดไว้จะคูขึ้นมาสามนับออกเจ็ดเจ็ดแล้วก็แปดเก้าสิบ
เขียนไม่พอ
แล้วก็
เป็นลูกมะละกอ
สองบวก สี่เอา สี่ไว้จะคูขึ้นมาสองแล้วสี่สี่แล้วก็ห้าหก สองบวก หกเอา หกจะคูขึ้นมาสองแล้วหกหกแล้วก็เจ็ดแปด
<laughs> จะเขียนเลขอะไรคะ ลบ
เองแล้วว่าสองไหม
ลบเอง
ว่าด้วย
อ่ะระวังโดนเลขหกได้แล้ว
ได้สี่ ได้สอง ห้าบวกสามเอาห้าไว้จะครูขึ้นมาสามแล้วห้าห้าแล้วก็หกเจ็ดแปด
อ่ะทีนี้น้องผาสังเกตไหมคะเขามีวงกลมมาให้น้องผาใช่ไหมคะ ผลลัพธ์ที่น้องผาหาได้ น้องผาก็ต้องระบายสีรูปวงกลมให้เท่ากับผลลัพธ์ที่น้องผา หามาได้โอเคไหมคะ
ครับ
อ่ะสองบวกหกเท่ากับแปดน้องผาก็ต้องระบายวงกลมทั้งหมดแปดรูปโอเคไหมคะ
โอเคครับ
อ่ะน้องผาก็ต้องนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดระบายให้ครบ อันนี้ได้ห้าก็ต้องระบายกี่รูปคะ
ห้าลูก
เออเราต้องมีสมาธินะเวลาระบายไม่ใช่ระบายเพลินครบสิบรูปนะไม่ได้
เหมือนลูกชิ้นเลย
ใช่เหมือนลูกชิ้นเนี่ยให้ระบายลูกชิ้นอ่ะอันนี้ลูกชิ้นแปดลูกลูกชิ้นห้าลูกอันนี้ต้องระบายลูกชิ้นกี่ลูกคะ
เก้าลูก
โอเคงั้นเลยโอเคไหมครับ
งามโอเคค่ะ
ไอ้ เก่งมากครับ